เรียนว่ายน้ำหนึ่งคอร์สจะว่ายเป็นเลยไหม เป็นคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนถามเข้ามา คลิปนี้ครูซูมีคำตอบลองไปฟังกันดูนะครับ เรียนว่ายน้ำหนึ่งคอร์สมีโอกาสว่ายเป็นได้ครับ แต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลักสี่อย่างดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ผู้เรียนมีความคุ้นชินกับน้ำถึงแม้ว่าผู้เรียนจะไม่มีประสบการณ์ในการเรียนว่ายน้ำแต่ความคุ้นชินของน้ำแต่ละคนมีไม่เท่ากัน เช่น เรื่องของการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ การไม่กลัวน้ำ และการกลั้นหายใจในน้ำ ซึ่งเป็นทักษะง่ายๆที่สามารถฝึกได้ ถ้าผู้เรียนสามารถทำได้เร็ว ก็สามารถว่ายน้ำเป็นได้เร็วเช่นกัน สอง ผู้เรียนเรียนกับคุณครูที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความเข้าใจในการสอนว่ายน้ำ ถ่ายทอดเทคนิคการสอนให้กับผู้เรียนได้เข้าใจง่าย ปฏิบัติฝึกง่ายๆ ก็จะทำให้ผู้เรียนมีความมั่นใจและฝึกเป็นได้เร็วยิ่งขึ้น สาม ฝึกอย่างสม่ำเสมอ ควรฝึกอย่างน้อยต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้พัฒนาการในการเรียนว่ายน้ำเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณฝึกและหยุดจะทำให้การเรียนไม่ต่อเนื่อง จะต้องกลับมาทบทวนในเรื่องที่คุณเคยฝึกมาแล้ว เพราะฉะนั้นการฝึกต่อเนื่องจะทำให้คุณมีโอกาสว่ายน้ำได้เป็นเร็วแน่นอน ข้อที่สี่ สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมีผลต่อการเรียนให้เป็นเร็วยิ่งขึ้น ขนาดสระน้ำที่ไม่เล็กและใหญ่จนเกินไป รวมถึงอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสม คืออุณหภูมิ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ก็จะช่วยให้คุณมีความพร้อมและเรียนได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่เรียนว่ายน้ำและสามารถเรียนว่ายน้ำได้เป็นเร็ว AQUA ACTIVE เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เรามีพร้อมที่จะให้คุณมาฝึกว่ายน้ำกับเราได้ สนใจสมัครว่ายน้ำกับ AQUA ACTIVE ติดต่อรายละเอียดตามโพสต์ข้างล่างนี้ได้เลย